អើយខ្នើយអើយអាយាយអើយមែនហេហេហេ អាក្រមុំកិនត្រឹមស្លាញ់ណាមែនតែនក្រមុំកិនត្រឹមស្លាញ់ណាមែនតែនកំបចតយួលេងអយអូនអ៊ីលគីកំបចតយួលេងអយអូនអ៊ីលគីឡាច់អ្នកស្រុកគេថាអយាយតាគឿតជីណាឡាច់អ្នកស្រុកគេថាយាយតាគិតជីអយអូនអ៊ីលគីនឹងដាក់ណាមុទៅត្រាអយអូនអ៊ីលគីនឹងដាក់មុទៅត្រា យឺขอบคุณจ้า สมัยสมัยเกี่ยวสมัยพัฒนา เมียนรถเมียนรา จากราคาสดทน เมียนสินค้าเจี๊ยบหมอสดสดร้อนร้อนแฟชั่นมอทำไมไปนั่นไม่ไม่มือสองหันมาฟังกันก่อนผ่อนส่งกันได้เออ เมียนรอกกีเองนะกีไฟแนนรถรา กระหม่อมเนียงาจากราคาอ้อยมาไม้แฟชั่นละมือสองเรามัวไปต้องอายใคร แพงมีกันไปเอาเบอร์กันไปไหมอันนี้มาไม้โยมเบอร์
โอ้เอ้ยเสมออาเต้น โอ้นักดนตรี โอ้เสมอเลยฮะ ดูมาหน้ากี่ นุ่มเบาสังขะ นุ่มเบาสังขะไป ก็นุยฮะ ไปกี่ท้ายรถกัน ถึงงานครับวันนี้ เออจานทอง วันนี้แห่เสร็จก็ไปจอดเล่นครับ เตรียมแล้วครับพี่น้อง อืม <laughs> นาตาทองกีตาร์นังเคลียร์แสดงนังยึงตัว ฮะ จะเคลียร์อะไรกับผม โอ้อ๋อนี่กี่แต่ไม่ไปหาโกรธ อ้าวเขาก็มีความรักกันเถอะ ยังไง โอ้ อันนี้ไอเราจะไปหาสาวก็ไม่ให้ไปหา เออ <laughs> อีบิงกันเนาะเอ๊ะกินอะไรใครไปกินอะไรนี่ยาย นมกระหม่อมไปกินพิซซ่าฮัทบ่ ฮะ เอ๊ะ คนบ้านไหน เทลาซีจิรุงเต่า กินนมกระหม่อมไปกินพิซซ่าฮัท โอ้กิน เค เอฟ ซี บ่ <laughs> ตะโต เอออย่าเว้ย โอ้ อูนักร้องมัน อ๋อนักร้องกระตรึม พร้อมแล้วครับครับคือเย็นนี้ก็ เตรียมทัวร์ที่จะ รถก็พร้อมแล้วครับนักดนตรีมาครบแล้วครับ เดี๋ยวรอ check sound ประมาณห้าโมง ห้าโมงถึง อ๋อ อันนี้มันไปขนาดที่เลย ไอ้มาจากไหน อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอชมคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ